สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าจักร อายุ สามสิบสอง ปีแล้วครับ ชีวิตของผมไม่ได้เริ่มต้นด้วยคำว่า โชคดี เหมือนใครหลายๆคน แม่แท้ๆ ก็จากไปตั้งแต่ผมยังเด็กครับ เหลือแค่ผมกับพ่อที่ต้องใช้ชีวิตพึ่งพากันสองคนในบ้านไม้หลังเก่า จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อพาเธอเดินเข้ามาในบ้านของเราครับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่พ่อเรียกว่า เมีย และผมต้องเรียกว่า แม่เลี้ยงครับ ตอนแรกผมไม่เคยคิดจะเปิดใจ ไม่ใช่เพราะเกลียดนะครับ แต่เพราะกลัวว่าพ่อจะเผลอใจ ไปรักเมียมากกว่าผม และกลัวว่า ถ้าผมเผลอผูกพัน แล้ววันหนึ่งเธอจะเดินจากไป เหมือนแม่แท้ๆของผมครับ แต่เธอกลับเป็นคนที่อยู่บ้านของเราเสมอครับ ผมจะขอเรียกเธอว่าแม่เลี้ยงไปตลอดนะครับ แม่เลี้ยงเป็นคนตื่นแต่เช้ากว่าผมทุกวันเลยครับ หุงข้าว ทำกับข้าว วางไว้ให้ผมก่อนออกไปทำงาน เวลาผมกลับบ้านดึก แม่เลี้ยงจะอุ่นแกงไว้เงียบๆ ไม่บ่น ไม่ถามผมมากมาย แค่บอกว่า จาก กินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวจะหิว วันที่ผมป่วย แม่เลี้ยงก็เป็นคนเช็ดตัวให้ผม วันที่ผมหมดแรง แม่เลี้ยงก็เป็นคนฟัง วันที่ผมล้ม แม่เลี้ยงไม่เคยซ้ำเติมผมครับ พ่อผมแก่ลงทุกๆปี ร่างกายอ่อนแอลง โรคภัยก็เริ่มถามหา หลายครั้งที่ผมเห็นแม่เลี้ยงเป็นคนคอยประคองพ่อ คอยดูแลพ่อแทนผม ทั้งที่แม่เลี้ยงเองก็ไม่ได้แข็งแรงไปกว่ากันเท่าไหร่ครับ ผมเริ่มรู้ตัวดีว่า หัวใจตัวเองนั้น อ่อนแอลงทุกครั้งที่ได้มองแผ่นหลังของแม่เลี้ยงในครัวครับ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงถอนหายใจเบาๆ ตอนแม่เลี้ยงคิดว่าผมไม่อยู่ และทุกครั้งที่แม่เลี้ยงเรียกชื่อผมด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง ไม่ใช่ในฐานะลูกเลี้ยงนะครับ แต่เหมือนคนในชีวิตของผมจริงๆ ที่คอยเป็นห่วงผมตลอดเวลา ผมไม่เคยกล้าพูดกับแม่เลี้ยงตรงๆหรอกนะครับ ไม่เคยกล้ามองหน้านานๆ เพราะรู้ดีว่าความรู้สึกนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับผมและแม่เลี้ยง จนมาถึงคืนหนึ่งครับ พ่อหลับไปแล้ว บ้านเงียบ มีแค่เสียงพัดลมเก่าๆหมุนช้าๆ แม่เลี้ยงนั่งเย็บผ้าอยู่ใต้แสงไฟสีเหลือง ผมนั่งเงียบๆอยู่ตรงข้าม แล้วจู่ๆ แม่เลี้ยงก็พูดขึ้นมาเบาๆว่า จาก ถ้าไม่มีแม่อยู่ นายจะอยู่กับพ่อไหวไหม คำถามนั้นไม่ได้ดังมากครับ แต่กระแทกใจผมจนแทบหายใจไม่ออกเลยทีเดียว ผมไม่ได้ตอบ ได้แต่มองมือของแม่เลี้ยงที่สั่นเล็กน้อย และในวินาทีนั้นเองแหละครับ ผมรู้แล้วว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่แบกความรู้สึกนี้ไว้ แต่เราทั้งคู่ต่างหากครับ ที่เลือกจะเก็บมันไว้ใต้ชายคาบ้านหลังเดียวกัน ในฐานะความรักที่ไม่อาจเอ่ยชื่อได้ครับ ผมเองก็แปลกใจตัวเองอยู่เหมือนกัน ว่าทุกครั้งที่ผมมองหน้าแม่เลี้ยงทีไร ผมรู้สึกหวั่นไหว อย่างบอกไม่ถูกครับ พอถึงตอนกลางคืนหลังจากคำถามนั้นติดอยู่ในหูของผม ผมกับแม่เลี้ยงไม่พูดถึงมันอีกเลยครับ เหมือนต่างคนต่างรู้ดีว่า หากผมเผลอพูดออกมาแม้แต่เพียงคำเดียว บ้านหลังนี้อาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปได้ พอถึงเช้าวันถัดมาทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมครับ แม่เลี้ยงหุงข้าวไว้ให้กับผม ผมเตรียมตัวไปทำงาน พ่อยังคงนั่งไอแผ่วๆอยู่ที่หน้าบ้าน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมนั่นก็คือ หัวใจของผมนั่นเองล่ะครับ ที่หนักขึ้นทุกก้าวที่เดินออกจากบ้าน อาการพ่อทรุดลงเร็วมากครับ จากคนที่ยังเดินได้เอง กลายเป็นคนที่ต้องมีคนคอยพยุง และคนคนนั้นก็คือแม่เลี้ยงของผมนั่นเองครับ ตอนนั้นผมรู้สึกสงสารพ่อมากครับ และสงสารแม่เลี้ยงไปด้วย ที่ทำเพื่อครอบครัวของเรามากขนาดนี้ แม่เลี้ยงของผมเป็นคนดีจริงๆครับ เมื่อผมเห็นแม่เลี้ยงเหนื่อยมาก เห็นใต้ขอบตาคล้ำ เห็นมือที่หยาบขึ้นจากการทำงานบ้าน คอยดูแลคนป่วยหลายครั้ง ผมอยากจะบอกให้แม่เลี้ยงพัก แต่แม่เลี้ยงกลับยิ้ม แล้วพูดแค่คำว่า ไม่เป็นไร แม่ไหวนะ คำว่าแม่ จากปากของแม่เลี้ยง กลับทำให้ผมเจ็บลึกอย่างแปลกๆ แต่มันก็ทำให้ผมหวั่นไหวอยู่ดี คืนหนึ่ง พ่อมีไข้ขึ้นสูงมากครับ ผมกับแม่เลี้ยงช่วยกันเช็ดตัวให้กับพ่อ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับพ่อ แม่เลี้ยงนั่งเฝ้าข้างเตียงพ่อไม่ยอมหลับเลยครับ จนผมต้องบอกให้แม่เลี้ยงไปพักบ้าง แม่เลี้ยงส่ายหน้าเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงแผ่ว พ่อเขาเหลือเราแค่นี้แล้วนะจัก แม่ไม่อยากให้พ่อเขารู้สึกโดดเดี่ยวน่ะ ผมนั่งลงข้างแม่เลี้ยง เป็นครั้งแรกที่เราอยู่ใกล้ๆกันขนาดนี้ครับ ใกล้จนผมได้กลิ่นสบู่อ่อนๆ ใกล้จนผมต้องกำมือแน่นเพื่อไม่ให้ใจมันเผลอไปไกลกว่านี้ ผมยอมรับนะครับว่าใจผมนั้นหวั่นไหวไปนานแล้ว เมื่อมองหน้าแม่เลี้ยงทีไร ผมก็รู้สึกดีได้ในตอนนั้นครับ น้ำตาของแม่เลี้ยงหยดลงเงียบๆ ผมยื่นมือไปเช็ดให้โดยไม่คิดอะไร มือของเราสัมผัสกันเพียงเสี้ยววินาที แต่แม่เลี้ยงกลับสะดุ้งแล้วรีบดึงมือกลับ เรามองหน้ากันไม่มีคำพูด มีแค่ความรู้สึกที่ชัดเจน เกินจะปฏิเสธได้ครับ ไม่กี่เดือนต่อมา พ่อก็จากไปอย่างสงบครับ ในคืนที่ฝนตกพรำๆ แม่เลี้ยงกุมมือพ่อไว้จนถึงวินาทีสุดท้าย ส่วนผมยืนอยู่ข้างหลัง เหมือนคนที่ไม่กล้าเข้าไปใกล้ ความสูญเสียอยู่ตรงหน้าครับ หลังงานศพของพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ้านของผมก็เงียบลงอย่างน่ากลัว เหลือแค่ผมกับแม่เลี้ยง ใต้ชายคาเดียวกันครับ แต่ความสัมพันธ์กลับเปราะบางยิ่งกว่าเดิม มาถึงคืนหนึ่ง ผมก็เห็นแม่เลี้ยงเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า ผมยืนมองอยู่หน้าประตู หัวใจผมนั้นเต้นแรงจนแทบเจ็บ แม่จะไปไหนหรอครับ เสียงผมสั่นทั้งที่พยายามทำให้ปกติ แม่เลี้ยงไม่หันมา พูดกับผมมากนัก แค่พูดเบาๆว่า ถ้าแม่อยู่ต่อ มันจะยากเกินไปสำหรับเรานะ จากคำนั้นเหมือนมีดที่กรีดลงกลางใจผมเลยครับ ผมก้าวเข้าไปใกล้ หยุดอยู่ห่างแม่เลี้ยงเพียงก้าวเดียว ไม่แตะ ไม่รั้ง แต่พูดออกไปด้วยเสียงที่ผมไม่เคยได้ยินจากตัวเองมาก่อนเลยล่ะครับ ถ้าแม่ไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว ผมจะไม่เหลือใครแล้วนะครับแม่ แม่เลี้ยงหลับตา น้ำตาไหล และในวินาทีนั้นเองล่ะครับ ผมรู้ว่าความรักของเราไม่ใช่เรื่องผิดเพราะความรู้สึกหรอกนะครับ แต่เจ็บปวดในใจ เพราะมันไม่อาจหลีกทางง่ายๆได้เลยครับ ผมจึงพยายามสานต่อพ่อ ให้ดีมากที่สุด เมื่อแม่เลี้ยงยืนเงียบอยู่นาน มือยังจับซิปกระเป๋าแน่น เหมือนถ้าปล่อยมือเมื่อไหร่ ทุกอย่างจะพังลงทันที ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดออกไปช้าๆ ชัดทุกคำครับ แม่ครับ อยู่บ้านกับผมต่อเถอะนะครับแม่ ไม่ใช่เพราะผมเห็นแก่ตัวนะครับ แต่เพราะว่าพ่อเขาฝากแม่ไว้ให้กับผมดูแลนะครับ แม่เลี้ยงหันมามอง ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยคำถาม ความกลัว และความเหนื่อยล้า จาก มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะลูก คนอื่นเขาจะมองยังไงล่ะ แม่กลัวว่าจักจะลำบากใจน่ะ ผมส่ายหน้า ก้าวเข้าไปยืนตรงหน้าแม่เลี้ยงในระยะที่สุภาพที่สุด แต่มั่นคงที่สุดครับ แม่ ผมโตแล้วนะครับ ผมรู้ว่าควรทำอะไร ผมไม่ได้ขอให้แม่อยู่เพราะความรู้สึกสับสน แต่เพราะผมอยากดูแลแม่แทนพ่อ ที่พ่อไม่มีโอกาสทำต่อแล้วครับ น้ำตาแม่เลี้ยงไหล เธอทรุดนั่งลงกับเก้าอี้ตัวเก่า เหมือนคนที่แบกทุกอย่างไว้คนเดียวมานานแล้ว ผมคุกเข่าลงตรงหน้า ไม่แตะต้อง แต่ก้มศีรษะลงต่ำ ให้ผมตอบแทนบ้างเถอะนะครับแม่ ตลอดเวลาที่ผ่านมา แม่ดูแลผมเหมือนลูกแท้ๆ ถึงตาผมบ้างแล้วนะครับ ที่ผมต้องดูแลแม่ เหมือนแม่แท้ๆของผม แม่เลี้ยงยกมือขึ้นปิดหน้า เสียงสะอื้นดังแผ่วๆ ก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงสั่น พ่อเขาคงสบายใจนะ ถ้าเห็นจักเป็นคนแบบนี้ จักเป็นคนดีจริงๆ แม่เชื่อใจจักนะ ในคืนนั้นล่ะครับ กระเป๋าไม่ได้ถูกเก็บเข้ารถ เสื้อผ้ายังคงอยู่ในตู้บ้านหลังเดิม แต่ความสัมพันธ์ของเราเปลี่ยนไปครับ ผมกับแม่เลี้ยงไม่พูดถึงความรู้สึกลึกกว่านั้นอีก ถ้าไม่จำเป็น ผมเป็นคนตื่นแต่เช้าทำกับข้าว แล้วพาแม่ไปหาหมอ ซ่อมบ้านซ่อมหลังคา แม่เลี้ยงเป็นคนรอผมกลับบ้าน ถามว่าเหนื่อยไหมทุกครั้ง และยิ้มให้กับผมวันที่ผมหมดแรง พวกเราอยู่ด้วยกันไม่ใช่เพราะความรักที่ครอบครอง แต่เพราะความผูกพันที่เลือกจะรักษาไว้ บางคืนผมก็นั่งมองแม่เลี้ยง พับผ้าเงียบๆครับ หัวใจก็ยังสั่น แต่ผมยิ้มได้ เพราะรู้ว่าอย่างน้อยแม่เลี้ยงก็ไม่โดดเดี่ยว และผมเองก็ไม่ได้สูญเสียแม่เลี้ยงไป จากนั้นผมก็ดูแลแม่เลี้ยงไปตลอด แทนพ่อในบ้านหลังนี้ จนแม่เลี้ยงนั้นได้เข้าใจผม และยอมที่จะช่วยเหลือผมทุกอย่างครับ และทำให้ผมเข้าใจตัวเองดีว่า ผมชื่อจักรอายุ สามสิบสอง ปี ผมไม่ได้เลือกทางที่ง่ายที่สุด แต่ผมเลือกทางที่ทำให้ผมไม่ต้องละอายใจในวันที่หันกลับมามองชีวิตตัวเองครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่พ่อคงภูมิใจที่สุดแล้วในตัวผม สวัสดีครับผม